สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปกับการทำ make up tutorial ไปนานมากนะคะ คือแบบมันไม่ค่อยมี passion เนาะ แต่ตอนนี้ passion มันกลับมาแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าโบกำลังอินกับซีรี่ย์จีนที่ชื่อว่า You Are My Glory นะคะ เรียกได้ว่าขอสถาปนาให้พระเอกกับนางเอกเนี่ย เป็นแบบสามีและภรรยาแห่งชาติเลย ยังไม่สามารถ move on จากเขาทั้งคู่ได้จริงๆนะคะ พระเอกก็คือหยางหยางนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสามีทิพย์ของโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหล่อมาก แล้วในส่วนของนางเอกนะคะ ก็คือตี๋รี่เร่อปานะคะ ซึ่งบอกเลยว่างานนี้เป็นดาราระดับท็อปของจีนทั้งคู่เลย แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะ บอกเลยนะว่าเคมีระหว่างคู่เนี้ก็คือดีมากนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนเข้าไปดูกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะเราเนี่ยก็มีความมโนว่าตัวเองเป็นนางเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเฉียวจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่ประมาณ 21 ขึ้นไปนะคะ มันคือความฟินความจิ้นบอกเลยโบไม่เคยจ่ายตังค์ซื้อ fast track ให้ซีรีส์เรื่องไหนมาก่อน แต่โบจ่ายให้เรื่องนี้จ้ะทุกคนคือแบบมันเป็นแบบคุณค่าที่คุณคู่ควรทุกคนคือมันคุ้มทุกบาททุกสตางค์สุดๆ คือบัวดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยใช่ไหมก็คือวิ่งอยู่บนสายพานอะไรเงี้ยก็คือวิ่งวิ่งวิ่งแล้วพอนางเอกกับพระเอกเขาแบบว่าเขินกันอะไรเงี้ยเราก็แบบอ้าววิ่งแบบเร็วมากทุกคนคือ burn ได้ดีมากคือสามีกับทางเราก็คือเป็นอันงงว่าเฮ้ยเมียเราเป็นอะไรหนอ คือนางจะกระโดดตีลังกาตกลงมาจากเครื่องวิ่งกันเลยทีเดียวนะทุกคนคือแบบว่าอ้าวมันฟินมาก ทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นเฉียวจริง ๆ กันดีกว่าค่ะลุคในวันนี้นะคะ ที่บัวจะแต่งนะก็คือเรียกได้ว่าเป็นงานแต่งงานของทั้งคู่นะคะ แล้วบอกเลยว่างานแต่งงานก็คือสวยคือความฟินที่แท้ทรูนะ รูป reference ของเราก็คือนี่ค่ะ สวยเนาะคือไม่ต้องทำอะไรก็คือสวยแล้วอะจริงๆ คือแบบ โอ้ยหน้าก็คือเรียกได้ว่าเป็นลูกรักพระเจ้านะคะทุกคนสวยจนโลกตะลึงนะคะ สวยมากไป เราก็จะพยายามใช้เบ้านี้ให้ได้แบบคล้ายคลึงที่สุดนะคะ นี่เราตั้งใจมากๆ energy มาเต็ม ไปเลยค่ะ
step แรกนะคะ ลง base ของ Rare Beauty ค่ะ เพราะว่าตี๋รี่เร่อปาเรื่องนี้เนี่ยหน้าเนียนกริบมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมผิวให้พร้อมค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้รองพื้นโบใช้เป็น Dior Prestige เลยนะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่างานละมุนงานเป๊ะปังพร้อมออกรบสุดๆค่ะ วันไหนมีอีเวนต์ก็คือต้องจัดตัวนี้เลยนะ มันคือผิวสวยมากจริงๆ ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะเป็นครีม blush จาก Rare Beauty ค่ะ คือแบบมันจะมีความแบบชมพูแบบเขินอาย ดูเบาๆ ดูไม่ได้ตั้งใจ ดูแบบโอ้ยสวยค่ะทุกคนอยากแนะนำมากๆเลย ต่อไปนะคะเซตด้วยแป้ง Translucent จาก Laura Mercier ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาที่งานคิ้วกันเลยค่ะ บัวขอแนะนำตัวนี้นะใช้ดีมากบัว love มากนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วของพี่ป้อมวินิตค่ะ ก็จะเขียนโค้งคิ้วก่อน จากนั้นก็เติมหาง แล้วก็มาวาดตรงหัวคิ้วอีกนิดนึงนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ใช้แปรงปัดๆให้คิ้วมีความฟูสวยเนาะ จากนั้นนะคะก็ปัดด้วยมาสคาร่าคิ้วค่ะ ต่อไปเป็นงานตานะคะ วันนี้เราใช้โทนส้มค่ะ บัวเลือก palette จาก Etude House นะคะ เป็น palette ที่ชื่อว่า Juice Bar ค่ะ บอกเลยว่าสีแบบละมุนมากนะคะ อันนี้บัวจะผสม2สีด้วยกันนะ ให้มันค่อนข้างที่จะส้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ นี่ reference ของเราก็คือแบบนี้เลย ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ จากนั้นนะคะก็ใช้สีอมน้ำตาลนะคะ มาระบายที่ตรงหัวตาค่ะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยมีความเป๊ะมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ไฮไลท์ด้วยสีทองนิดๆค่ะ เล่อปาเนี่ยเขาจะมีแบบถุงใต้ตานิดนึงนะคะ ดูแล้วแบบน่ารักมากๆเลย เราก็แอบเติมด้วยการใช้ไฮไลท์สีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็วาด liner ได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะวาดหางไม่ยาวมากเนาะ แล้วก็ดัดขนตาค่ะ จากนั้นก็ติดขนตานะคะ วันนี้เนี่ยโบใช้ Beach Blooming Number 6 นะคะ บอกเลยว่าแบบใช้แล้วตาหวานมาก ดูค่ะ before after แบบนี้เลย ปัดมาสคาร่านะคะ อันนี้ตัวโปรดอีกเช่นกันค่ะ เป็น Heroine Make Long and Curl Mascara ค่ะ ไม่แพนด้าเลย อันนี้แนะนำมากๆนะคะ เติมไฝกันค่ะ เป็นไง งาน Copy Paste ขั้นแท้ True นะคะ นี่เลือปลาเขามีไฝค่ะ ตรงหางตาแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วแตะๆให้มันดูไม่ตั้งใจมากจนเกินไปนะคะ จากนั้นงานไฮไลท์พุ่งค่ะ ขอแนะนำที่ Cover FX นะคะ นี่ลงที่บริเวณปลายจมูกนะคะ ตรงดั้งนะคะ จากนั้นก็เป็น Cupid Bone ตรงเหนือริมฝีปากค่ะ บอกเลยนะว่าเลือปลาเขามีความแบบเป็นลูกครึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ จมูกเขาจะโด่งจะเป๊ะมากนะคะ แล้วเล่นแสงมากๆเลยนะ ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ
นี่ก็คือ moment ความเทียบสีลิปนะคะ เพื่อให้ได้สีปากนางเอกที่แบบดูจะใกล้เคียงที่สุดนะคะ ซึ่งโบคิดว่ามันคือสีนี้นะ เป็นสีแบบแดงอมส้มๆนะคะ น้องที่ชนะเลิศก็คือน้องคนนี้ค่ะ Shamelessly Vain นะคะ 427 ค่ะ
สำหรับวิธีการทาลิปนะคะ โบจะค่อยๆแถบๆลงไปที่ด้านในริมฝีปากก่อนนะคะ แล้วก็เม้มค่ะ จากนั้นนะคะใช้พู่กันในการค่อยๆระบายให้สีเนี่ยฟุ้งออกมาค่ะ เล่อปาเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบปากแบบหนามากนะคะ ก็จะเป็นปากบางๆแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆระบายเลยนะ จากนั้นนะคะขอเติมแก้มด้วย Laura Mercier สี Bellini ค่ะ โอ้โห สวยมากจริงๆ สีนี้มันเป็นอมส้มๆนะ แล้วก็ contour ดั้งนิดนึงค่ะ ให้ดั้งพุ่งแบบเฉียวจริงๆเลย จากนั้นนะคะ วิธีการให้หน้าเนี่ยเนียนระดับ HD นะคะ โบก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ เป็นการปิด job ค่ะ วันนี้ก็ใช้ของ Sulwhasoo ตัวรุ่น Time Treasure นะคะ เป๊ะมากบอกเลย
และตอนนี้นะคะ เจ้าสาวก็คือพร้อมแต่งงานมากเวอร์จ้า
最后，对你说，
แต่งค่ะ
我爱你。
พร้อมค่ะ <laughs> ทุกคนแค่ได้มโนก็คือมีความสุขแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนอยากแนะนำซีรีส์เรื่องนี้จริงๆนะคะ You are my glory นะ บอกเลยว่าแบบฟินจิ้นจิกหมอนจริงๆนะคะ คุณจะลืมเรื่องเครียดบนโลกใบนี้ไปเลยนะคะ แล้วแบบละลื่นตามาก เพราะว่าพระนางเนี่ยสวยหล่อเคมีแบบมีความเข้ากันสุดๆ แบบไม่ไหวแล้วนะ แนะนำเลยนะคะ แต่ระวังนะทุกคนมันอาจจะติดจนแบบไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะ วนดูอีกรอบค่ะทุกคนบอกเลยว่าวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกนะคะ ยังแบบ move on จากสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้เลยจริงๆเฮียหยางสามีทิพย์ของเขา เราแต่งงานกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นการแต่งงานในมโนแต่ก็นับค่ะทุกคน <laughs> ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะบัวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกบัวได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ